สวัสดีครับจันจานะครับ เดี๋ยวมาดูเวิร์กช็อปเจ็ดนะ แต่ละเวิร์กช็อปก็ไม่นานนะ สบายๆนะครับเวิร์กช็อปเจ็ดเดี๋ยวเราจะสั่ง servo motor กัน Servo motor นะครับ มันจะเป็นแบบ มอเตอร์ที่สามารถสั่งงานให้มันไปอยู่ใน position หรือมุมที่เราต้องการได้ วิธีการต่อของมันเนี่ย มันจะมีอยู่ สาม สายนะครับ โอเค สีแดงเป็น power แล้วก็สีน้ำตาลเป็น ground สีส้มเป็น signal นะครับ เป็นสัญญาณ สัญญาณที่วิ่งเข้าจะเป็นสัญญาณเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม โอเค พี ดับเบิลยู เอ็ม คืออะไร เอ๊ะ มาถึงตรงนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม จารย์ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ หาให้ก่อน มีเคยเขียนเอาไว้ละ เออ นี่นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันชื่อมาจาก Pulse Width Modulation นะครับ สัญญาณมันจะมาเป็นลูกคลื่น เป็น pulse อย่างเงี้ยแหละ เออแล้วมันจะสามารถเป็นแบบ pulse ห่างๆ pulse ถี่ๆได้ ซึ่งสัญญาณแบบนี้ครับ มันจะถูกเอาไปแปลงเป็นตัวองศาของตัว servo นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทำนะ โปรแกรมมาทำให้เรานะครับ ก็สะดวกดี นั้นสไตล์การต่อมันง่ายมากครับ นี่เห็นไหม สีแดงเราต่อเข้าขั้วบวก สีน้ำตาลเราต่อเข้า ground นะครับ แล้วเราสัญญาณมาตัวหนึ่ง แต่ว่าสัญญาณชุดนี้ต้องเป็นขั้ว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ โอเค แล้วชุดคำสั่งก็ไม่ยากนะครับ มันจะเป็นชุดคำสั่งแบบที่สั่งให้ servo มันวิ่งไปที่มุมต่างๆได้เลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นวน loop ง่ายๆเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูเลยละกัน เวิร์กช็อปโอ้เวิร์กช็อปเจ็ดแล้วเหรอ เวิร์กช็อปเจ็ดนะครับ สิ่งที่เราต้องการ Arduino หนึ่งตัว Servo หนึ่งตัวนะครับ ใช้ Servo ตัวนี้ก็ได้ หมุน จึ๊บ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 ไป เดี๋ยวเราต่อง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ สีแดงต่อขั้วบวก สีน้ำตาลต่อ ground โอเค จัดซะหน่อย ขอแค่นี้พอละ ตัวนี้ต่อ signal นะครับ อย่างเช่นตัวนี้จนต่อเข้าเป็นขั้วสามเนาะ อือฮึอ่ะ เดี๋ยวเราลองเขียนโค้ดดูครับ โค้ดตัวนี้ไม่ได้ใช้ มันจะมีคำสั่งอยู่นะครับ ตัวนี้เห็นไหม rotate servo pin สามนะครับ เลือกให้ถูก pin ไปที่กี่องศานะ อย่างเช่นตัวนี้เซตเป็นศูนย์องศา ลอง play ดูนะครับ นี่มันก็วิ่งไปที่ศูนย์องศา อ่ะเดี๋ยวจันทำเป็น step ง่ายๆก่อน รอสักสองวิ อ่ะเซต เก้าสิบ องศา เซต หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ รันดู เหมือนจะวิ่งศูนย์ วิ่ง เก้าสิบ วิ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้ววนกลับมาที่ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหม เออ ดังนั้นอารมณ์คือประมาณว่าอยากจะให้มันวิ่งไปที่มุมไหนอะครับ ก็เลือกมุมไป ค่ามุมตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราเซตเป็นเลขเลยก็ได้นะ หรือว่าเดี๋ยวเราเอาค่าตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะ เออ มันจะทำการแบบอ่านค่าให้กันได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในบล็อกที่จันเขียนเอาไว้เนี่ย มันไม่มีอะไรมาก มันคือการ นับตัวเลขนะครับ เขาไปทีละ step เออ มันก็คือการเหมือนกับเล่น อะไรนะ แอล อี ดี แล้วก็หรี่ไฟอะครับ เออ อยู่ที่เราแหละว่าเราจะเล่นท่าไหน สมมติจัน duplicate ไปตัวหนึ่งนะครับ ให้มันวิ่งไป เก้าสิบ มันก็จะวิ่งเนาะ ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วนกลับไป เก้าสิบ แล้วก็วนเป็นศูนย์ แล้วก็วนเป็น loop เป็น loop ของมันไปครับ เออ ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเราอยากให้มัน smooth เราก็ใส่ให้เป็นเขาก็ได้ เป็น for ก็ได้นะครับ ก็ไปเอาท่านั้นไปเล่นกันละกัน งั้นตัวนี้จะไม่อธิบายแล้วนะครับ ลองไปแกะแบบตัวบล็อกแล้วก็ลองไปไล่ดูละกัน เออ จะใบ้คร่าวๆว่ามันก็เหมือนชุดคำสั่งที่เราเล่นหรี่ไฟนั่นแหละครับ ประมาณนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาง่ายๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ทิ้งพื้นที่เอาไว้ให้ไปลองเล่นเองบ้าง ไปละ